เนี่ย
<laughs>
ป้าคำขอรายงานตัวค่ะได้ยินแต่เสียงบัดนี้
เฮาบ่แม่นเฮาสิอยากอายเพิ่นติ
เห็นหน้าเห็นตาแล้ว เพิ่นยังบ่ทันเฒ่าซ้ำ
คันเฮาเปิดแมสออกแหม
ป้าคำยังบ่ทันได้เฒ่าซ้ำหนูเด้
แม่นถ้าเฮาเปิดแมสออกนี่เฮาอยากอายเพิ่นเลยเด้นี่
เขาแต่อายุมั้งคะ
อ้า
เขาจะโตเล็ก
แม่
แม่
ไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
<laughs>
ฮัลโหล
พ่อเสมค่ะ
พ่อมึงเด็ก มันบอกเอาสั่งมาเดี๋ยว
<laughs> ค่ะ
เอฟ ซี มา
ปีใหม่มาแล้วน้องมิ่งก็มานะคะ
เอามาแม่
เอาสายยางออกเด้อพ่อเจม สายยางออกสายยางออก วันนี้สาวปีมาอ่าต้อนรับแม่ เอฟ ซี นะคะ แม่คำนะคะ นี่นะคะ แม่คำแม่คำ เพิ่นกระบอกเล่าคือเฮานี่ล่ะค่ะ พุ่นไปผูกหมองเลิศพุ่น หาเห็นบ่เยอะ เต่ามิ่งเต่ามิ่งเต่ามิ่ง เต่ามิ่งตักใต้เลยอะเต่ามิ่ง อืม อ่าสวัสดีค่ะแล้ว <laughs> เสียงจ้าบอกย่างดัง
นี่แม่ ตัวตนป้าคำแล้วเด้อ
อ่า พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายป้าคำขอรายงานตัวค่ะ
เนี่ย
ป้าคำขอรายงานตัวค่ะได้ยินแต่เสียงบัดนี้
เฮาบ่แม่นเฮาสิอยากอายเพิ่นติ
เห็นหน้าเห็นตาแล้ว เพิ่นยังบ่ทันเฒ่าซ้ำป้าคำยังบ่ทันได้เฒ่าซ้ำหนูเด้
คันเฮาเปิดแมสออกแหม แม่นถ้าเฮาเปิดแมสออกนี่เฮาอยากอายเพิ่นเลยเด้นี่
เขาแต่อายุมั้งคะ
อ้า
เขาจะโตเล็ก
แม่
แม่นค่ะ
อามูนี่โตเล็กยังน้อยแต่ว่าหน้าเฒ่า
แม่
<laughs>
แม่นค่ะมูนี่
เจ้าอย่าบอกความจริงหลายแม่ไผก็อยากอายเพิ่น
อันนี้เพิ่นเอาพ่อแม่เกิดโดนน่ะเฒ่าแล้วนี่เกิดว่าหมู่บ้านก็เฒ่าแล้ว
ช่วงมื้อนี้นะ ตะค่ำช่วงมื้อนี้เนี่ยออกกำลังกายหมดมือเลยเหงื่อมันออกหลายมันก็เลยแห้งเลยเหี่ยว
มันก็เลยเฒ่า
พ่อแม่ตากแดดหลายมาเลยเหี่ยว
บ่แม่นดอกท่านออกกำลังกายปีมันสิ
โอ้ย
เอา
ได้อันแข็งแรงเนาะคนนั้นคนทอง
เลิก ขี่รถมาเห็นเลิกแล้วสิได้ได้ย่างก่อนพญาทองคำว่ะ
อู้ อู้อู้มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเจ้าจะอันนั้นโทษหลายพญาพริก
โอ้โอ้ โอ้มาอย่างเร็วเลย มาอย่างเร็วเลย
มาแล้ว ทีมงานของประคำจะนั่งช้างด้วยนะสวัสดีครับก่อนพ่อทองสวัสดีครับ
เสียงรอรอเสียงโอ้ เสียงหล่อมาก
แม่นี่ครูมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกินมา
โอ้ ตามมาด้วยนิโคเทริโอ
บอกว่าเลยเยอะประจัน มามาถวายก่อนกับประคำยกเอาหน่อยยกไหว
ตามมาด้วยนิโคเทริโอนะคะ
ประคำยกไหวบ่
โอ้ยองคลักษ์ลักกี้กับมาน้ำบัดเหนียว ไอ
ประคำยกไปถวาย
ยก ยกไหวไหมคะยกไหวไหม
ยกไหวปะล่ะ
เอ่อแม่คำมาถวายด้วยตัวเองเลยนะคะ อืม
กดด้วย
ไกลๆวะ
นางนางลงดีๆ
ได้ถวายอ่ะทางดาวแล้วจะไปแบ่งกันด้วยค่ะ
มันไหลมา
คนละพันสองพันนะคะ
ไหลมาเลย
เลิบเลิบว่าเลิบว่าไหลมาไหลมาเลิกฐานรอรับเองว่าสัน
มื้อนี้มื้อนี้ยายเข้าใจว่าขายของยายก็เลย
อ๋อ
ที่
อ๋อจ้า
ยายเข้าใจว่าขายของอุ้ยไปหัวตัก
มือนี้รถโรงเรียนค่ะเออหยุดโรงเรียนจ้า
ลักกี้มานี่คุณครับ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าสิมาซื้อที่เพิ่นว่าอยู่ที่บ้านปะต้องขายหลายหลาย
เอาไว้ก็ได้ดอก
เมียเฮาไว้ให้เพิ่นไปซื้อก็ได้
ก็ถ้าเปิดมือวันพฤหัสเอาเอาคะแนนไว้เพิ่น
เอออันอัน จ้า
จัดออเดอร์ให้ก็ได้
จ้า
โอ้ โอ้ เพิ่นไปถืออันเพิ่นไปถือลักกี้เพิ่นจะเดินพึ่งไหม เลิบไหม
น้องเฟิร์นมาถ่ายรูปให้ มาถ่ายรูปให้เพื่อนนะลูก เม่นข้างข้าง
เอาเอาเก้าอี้บ่ค่ะ
เม่นข้าง
เอาเอา เอาเก้าอี้หรือว่าจะยืนค่ะ เอาเก้าอี้บ่ค่ะเอาเก้าอี้เนาะ
โอ้ย
โอ้มีการผายล่มอีก
บ่ายเพิ่นเลยเนาะ
อาบน้ำมาตัวดำปึ๊ด
แมนค่ะ
โอ้บ่เอาบ่เอาว่าซั่นโอ้ยเป็นหยังค่ะคือบ่อยากนั่งโอ้ยดนๆมาเทื่อเนาะค่ะเนาะ
มาจากเทียจัง
ได้ได้ภาพได้เก็บไว้ไปขยายตัวค่ะ
โอ้ยน้อง ป้าไปโพสต์เทละท่าน
โอ้ไปนั่งสักที่เจ้า
จะไปไหน
โอ้ยอยากให้ข่อยบายไปเขาเลย
มันก็ดีละมันก็ต้องผูก
เออ
คุณป้าสินาง
นี่
มาผมถ่ายให้
มานานๆมานะคะเออนานๆมาได้นั่งนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะคะนี่มีบุญเลยค่ะนี่
นะคะโรงเรียน
ขยายเลยค่ะขยายเลยภาพนี้ต้องขยายนะคะ
ถอดแม่ถอดแม่ค่ะแม่ ถอดแม่แม่ เออเออนั่นน่ะ
ภาพนี้ต้องขยายค่ะภาพนี้ต้องขยายเออสวยมากค่ะ
ใช่พี่สร้างค่ะ
สู้ๆนะแม่ค่ะ สู้ๆนะแม่ค่ะสองนิ้วแม่โอ้ยอะไรมาตั้งแต่สองนิ้วเลย <laughs> ปวดต้องเป่าว่างพูด
พอท้องว่างว่างมวยเดือนแล้วเด้สามเดือนแล้ว พอท้อง
เจ็ดเดือน
แมนก็เดือนเกาะ
เจ็ด
ปาดเจ็ดเดือน
ลุงจังหวะนั่นล่ะลืมจ้ะ เออเปิดบอลลูนเลยลูก
จับดีๆเด้อค่ะ
เอานั่งนั่งเอาเอาเอาตูดใส่ง่าไหมค่ะ
นี่
เอ้ยปากคำคนงามขึ้นนั่ง
บ่บ่เอาเอาตูดใส่ง่าไหมมันจังสิงามขยับขยับนางง่าดีๆเลยค่ะ
บ่ต้องย่านค่ะ
นั่งไอ้ถือง่าเนี่ย
เออ
แม่ปะท้องบอกโอ้ยแม่น้อยต้องเข้าใจ
โอ้
ข้ามน้อย
อันช่องง่ากว้างเงินบ่ยันตก โอ้ตั้งผุน
บ่ตาได้นางง่าพอดี
ตั้งผุนไปถูเสาถูเสาแล้ว โอ้ยมักแห้งเนาะเสาต้นนั่นเนาะ
อาลาปากคือผู้น้อยแถมมือนี้เห็นพอท้องมากเหงาตกงอกเลยกับพี่แขกมือนี้
ปวดปวดปวด
สวัสดี
เป็นอย่างคือมักแห้งแต่เสาต้นนี่ฮะ เขาต้อนรับแม่ FC ตัวละมาถูเสาอยู่ขวกขวกอยู่ เนาะ แรกๆไม่มีไม่มีท่านใดกล้านั่งนะคะอ่าโอ้ยบ่ต้อง เออ พ่อทองมารับแขกนะคะ
พอท้องใจเย็นลูกแม่ไหวผู้ช่วยแม่ ใจเย็นมากค่อยๆ
โอ้ยแม่ไพ่เอ้ยหมูเขายากน้ำสร้างโตละยากน้ำหมาผุ่นอะลักกี้ จับจับอะลักกี้ไปผูกไว้ละผุ่นแม่ไพ่ผุ่นเห็นบ่ ลักกี้เพิ่นแลนมานำพอเติงเด้
อยากลอดท้องก็ได้นะคะ อยากลอดท้องก็ได้
เฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกันหื เฮ็ดหยังกัน ทำอะไรทำอะไร ฮะ ทำอะไรจ๊ะ ตาครึ่งเศร้าๆเงาๆเถอะอยากนอนติ หุ่นหุ่นหุ่น
โคโลราโดโอ้ยตั้มหัวเข่า
มือหน่อย
ย่านเราก็ถึงอีกละ ไหนน้องดาว
เอาปล่อยให้ถูเลย ปล่อยให้ถูเลยเบิ่ง
สองสาม
สิได้ตัวใด ได้ตัวใด น่ะ
ไหนน้องดาวโชว์มันมีอย่างโชว์เอาต้องไปโชว์นางหน้าล่ะ เอาน้องดาวหนึ่งสองสาม นั่งลงแอบๆก่อน เล็กเล็กเล็กนั่งลงดีๆ
จ้า จ่ายสวยก่อนค่ะ เสียงดังๆลูกเสียงดังๆเนี่ย โอ้สำนันเองขอบคุณมากค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแม่คำอุ้ยดีใจดีใจดีใจหนึ่งสองใส่ หนึ่งสอง <laughs> เขาชอบจุ๊บค่ะเขาชอบจุ๊บ <laughs> แต่เล่นเต้นแต่เล่นเต้นอะแต่เล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นอย่าไปหาแม่หางดีเด้อ <laughs> อยู่นี่อยู่ได้ห้ามไปหาแม่หางดีเออถูอยู่นี่ละถูเสานี่ละ เออ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่จ้าเอาพี่ปีใจสวยก่อนลูก ใจสวยก่อน จ้า อ่าหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว